สวัสดีครับ นักเสี่ยงโชคที่รักทุกท่าน สำหรับวันนี้จะเป็นการสรุปเลขเด็ดตามกระแสนะครับ โดยวัดที่แม่สอดเรียกกู้ภัยจับงูซุกศาลาไปเจอเต่าอยู่ข้างงูเหลือมพลิกท้องเจอเลขเด็ดเลขดังสนั่นโซเชียล เลขครูบาบุญชุ่มทั้ง2ตัว3ตัว โดยเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่วัดหนองบัวบุรพา อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก กู้ภัยรับแจ้งมีงูเหลือมเลื้อยไปนอนขดซุกใต้ถุนศาลาพัก ริมสระน้ำภายในวัด จึงได้เดินทางไปจับงูดังกล่าว เมื่อไปถึง รีบจับงูทันที แต่ใกล้กับงูได้เจอกับเต่าหนึ่งตัวอยู่ด้วย ซึ่งหลังจับงูสำเร็จ ได้จับเต่ามาพลิกหงายท้องพบว่ามีเลข3มีเลข3นะครับ คือตัว 408 ก่อนนำไปปล่อยทั้งงูทั้งเต่า แต่คอหวยยังต่างแฮปปี้ได้เลขจากท้องเต่า ทีนี้มาเปิดเลขดังสนั่นโซเชียลนะครับ เลขเด็ดครูบาบุญชุ่มที่คอหวยแห่หาหลังทำชาวบ้านถูกหวยมาหลายงวด แม้ต้องหยุดไปช่วงหวยโควิด ล่าสุดในงวด 1 มิถุนายน 63 เลขเด็ดครูบาบุญชุ่มก็เผยโฉมทางโซเชียลดังนี้ ก็จะมี 20 02 31 13 43 34 369 963 852 258 741 147นี้ตัวเก่งสำหรับชุด2ตัวนะครับ ก็จะมี 20 43 13 นะครับสำหรับตัวเก่ง3ตัว ก็จะเป็น 258 กับ 741 นะครับ ท่านสามารถกดติดตามเลขเด็ดทางโทรศัพท์ได้ทุกวันเพียงกดดอกจัน 495 ดอกจัน 7 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก คุณจะได้รับเลขเด็ดก่อนใคร ไม่พลาดข่าวเลขเด็ดทุกสำนักทั่วไทย กดติดตามได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทรัพย์ รับโชคก้อนโต สวัสดีครับ